กลับเข้ามาพบกับรายการ Vintage Hit Song กันต่อนะครับ เรื่องราวที่จะนำมาพูดคุยกันในวันนี้นะครับเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับแฟชั่นในสมัยก่อนนะฮะเรื่องราวเกี่ยวกับแฟชั่นของทรงผมนั่นเองนะครับทุกวันนี้เนี่ยทรงผมวินเทจนะก็กลับมานิยมกันอีกครั้งหนึ่งแต่เราจะมาดูกันนะครับว่าทรงผมสมัยที่เราเรียกว่าทรงมหาดไทยเนี่ยนะสู่มาสู่รองทรงเมื่อสมัยรัชกาลที่ห้าเนี่ยทรงเริ่มปฏิรูปการแต่งกายจากทรงผมอย่างไรนะฮะ สมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวครับ เป็นยุคสมัยแห่งการเปลี่ยนแปลงขนบธรรมเนียมประเพณีไทยในด้านต่างๆอย่างเต็มรูปแบบแม้ต้นรัชสมัยจะยังมิทรงมีพระราชอำนาจสิทธิ์ขาดในการบริหารประเทศแต่ก็ทรงดำเนินการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงสิ่งใกล้ๆพระองค์เท่าที่ทรงทำได้ก่อนเช่นการไว้ทรงผมและการแต่งกาย การเปลี่ยนแปลงทรงมักจะเริ่มต้นที่พระองค์และคนใกล้ชิดก่อนเพราะว่าทรงเข้าเข้าพระทัยนะครับถึงความยึดมั่นถือมั่นของขนบประเพณีโบราณอันเป็นวิสัยนำเอ่อวิสัยอันเป็นวิสัยสำคัญของคนไทยเป็นอย่างดีโดยเฉพาะความเชื่อมั่นที่ว่าพระเจ้าแผ่นดินจะต้องรักษาโบราณราชประเพณีหรือทรงประพฤติตามโบราณราชประเพณี บ้านเมืองจึงจะอยู่เย็นเป็นสุขเจริญรุ่งเรืองหากพระเจ้าแผ่นดินกระทำการสิ่งใดที่เรียกว่าดัดจริตผิดโบราณ แผ่นดินจะรุ่มร้อนบ้านเมืองจะมีอันเป็นไปด้วยเหตุนี้ครับ การเปลี่ยนแปลงของขนบประเพณีดั้งเดิมแม้เรื่องเล็กน้อยจึงเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายนักเพราะว่าต้องต่อสู้กับความเชื่อดั้งเดิมด้วยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงใช้พระปรีชาสามารถในการ ปลุกปลอบ น้อมนำให้คนใกล้ชิดพระองค์เนี่ยอันได้แก่พระเจ้าน้องยาเธอในราชสำนักที่ไว้ไล่เลี่ยกับพระองค์ให้เข้าพระทัยเข้าใจถึงเหตุผลความเหมาะสมและผลประโยชน์ที่จะได้รับในการเปลี่ยนแปลงเริ่มต้นจากทรงเอ่อทรงผมตามประเพณีโบราณตั้งแต่กรุงศรีอยุธยาผู้ชายเนี่ยจะไว้ผมทรงมหาดไทยก็คือ โกนผมรอบศีรษะให้เกลี้ยง เว้นตรงกลางศีรษะปล่อยผมเอ่อให้ยาวประมาณสี่เซนติเมตรแล้วจึงหวีหรือแต่งทรงผมที่ยาว ตามแต่จะเห็นงาม ส่วนมากเนี่ยผู้ชายจะไว้ผมทรงมหาดไทยจะแสกกลางตกแต่งให้อยู่ทรงด้วยวิธีการ เขาเรียกว่าจับเขม่า นะ ผู้หญิงไว้ผมที่เรียกว่าผมปีกนะครับมีลักษณะคล้ายผู้ชาย เออก็คือไว้ผมยาวกลางศีรษะ ถอนไรผมเป็นวงรอบ ปล่อยผมยาวนั้น ส่วนรอบศีรษะแทนที่จะโกนเกลี้ยง ก็ไว้ผมคลุม บางยุคอาจจะไว้ผมยาวประบ่าบางยุคก็ตัดสั้น บางยุคเป็นพู่อยู่ริมหู นะสำหรับเกี่ยวดอกไม้หรือประดับผมอื่นๆเรียกทรงผมชนิดว่าผมทัด พักสักครู่แล้วกลับมาติดตามกันในช่วงต่อไปของรายการสักครู่ครับ